ค็อบบี้ ไมนู แข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ค่าตัวประเมินสูงลิ่วตามคาดหลังเจ้าหนูไมนูได้โชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมให้กับสโมสรและทีมชาติอังกฤษ การที่ไมนูและอาชีเกรย์ทั้งสองได้รับความสนใจและมีค่าตัวประเมินพุ่งสูงขึ้นอย่างมากจากการแสดงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมถือเป็นตัวอย่างที่ดีของวิธีที่ผลงานบนสนามสามารถสร้างความแตกต่างให้กับค่าตัวของนักเตะได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่นักเตะรุ่นใหม่ที่กำลังพุ่งแรงในอาชีพ ไมนูด้วยการพุ่งสู่ฐานะตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและการได้รับโอกาสจากแกเร็ธ เซาเกตให้ลงเล่นกับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและศักยภาพที่เขามีความสำเร็จของเขาในเวลาอันสั้นสะท้อนถึงความสามารถพิเศษที่ไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจจากผู้จัดการทีมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการเพิ่มค่าตัวในตลาดนักเตะอีกด้วย อีกด้านหนึ่งอาชีเกรย์ดาวรุ่งจากลีดที่มีฤดูกาลที่น่าประทับใจและเพิ่งยิงประตูแรกให้กับทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของนักเตะที่มีพัฒนาการอย่างรวดเร็วซึ่งการมีค่าตัวประเมินพุ่งสูงขึ้นถึง เจ็ดพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกรย์และไมนูตามลำดับแสดงให้เห็นถึงความคาดหวังและความมั่นใจที่วงการฟุตบอลมีต่อพวกเขา